สวัสดีครับ วันนี้ผม Hydra HG นะครับ จะมาแจก mod ภาพสวยนะครับ ดูนะ ภาพก็จะสวยประมาณนี้นะ สวยนะสำหรับผมมองว่ามันสวยนะ mod ภาพนี้ อ่ะผมจะว้าไปตรงอื่นให้ดูนะ
Ketra on the beat.
อ่ะนี่นะครับ ลื่นมากนะครับ mod ตัวนี้ นะครับ สวยมากนะครับ อ่ะ มาผมจะแจกการตั้งค่านะครับ วิธีตั้งค่าของผมนะครับนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะ เข้ามา setting นะครับ อ่ะ นี่ครับ สามารถทำตามได้นะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้ครับ ผมมองว่ามันสวยนะ ปรับประมาณนี้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีตั้งค่าแล้วผมจะแจก ReShade ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ผมจะแจก ReShade ไปด้วยนะ นะครับ ReShade ก็จะประมาณนี้นะ วิธีต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงสอนนะครับ อ่ะ แล้วก็วิธีอ่ามาเอา mod ภาพนี้นะครับ วิธีนะครับ ก็ผมจะมาสอนเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ให้ทุกคนเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้มานะครับ ลิงก์ ดิสคอร์ด นี้นะครับ HGWORKSHOP นะครับ
Ketra on the beat.
เข้ามา แล้วก็มาห้องรับยศแจกของฟรีนะครับ แล้วก็มาพิมพ์บวกหนึ่งตรงนี้ครับ ข้างล่างครับ บวกหนึ่ง อ่า หลังจากบวกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาแจกในห้องนี้นะครับ ห้อง FiveM นะครับ ผมจะมาแจก mod ในห้องนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามามีของฟรีมากมายครับ ที่จะแจกในอนาคต หรือว่าปัจจุบันที่กำลังจะแจกอยู่ครับ ก็สามารถมาได้นะครับ อ่า ใครสนใจซื้อโปรแกรมอะไรก็มีเยอะมากมายนะ ReShade อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงมาลงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครสนใจแล้วก็เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ไว้เจอกันครับ จุ๊บ อืม